โอเคนะครับทุกคนก่อนหนึ่งก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนาย ZSOGL เช่นเคยนะครับผมก็คือวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Fitness League นะครับผมชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรวะทุกคนยังไงเนี่ยเออเดี๋ยวผมแปะไว้ให้อ่าบนชื่อคลิปเออชื่อคลิปเดี๋ยวผมแปะไว้ให้อีกนะทุกคนก็คือเราดูภาพหน้าปกเลยแล้วก็ผมดูเขาเล่นมาพอประมาณแล้วนะทุกคนว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็คือวันนี้เราจะมาสายฟรีล้วนๆนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมเข้ามาก่อนอื่นเราต้องปิด music ก่อนนะทุกคน ปิด music ปิด music นะครับผมก็คืออาจจะไม่เห็นเนื้อเรื่องนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าผมทำไปแล้วนะทุกคนมันอยู่ในคลิป short นะครับผมใช่โอเคเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาออกกำลังกายดูตรงนี้คืออะไรเอ่ยคือเต้นเหรอพี่เหรอพี่มันคือเต้นเหรอ คุยกับอาฮะลองคุยได้เฮ้ย อ่านไม่รู้เรื่องครับผมแล้วไม่เก่งภาษาอังกฤษอ๋อมีน้ำยาเหรออ๋อแล้วเราก็กินแล้วเราเขาก็ให้เราไปออกกำลังกายอ๋อ get ละ get ละไอ้ตรงนี้คือร้านค้า อ๋อ ดูดิมันหันตามด้วยโอ้โหแบบหน้าแบบน่ากลัวมากอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยเล่นแล้วได้อะไรเลยได้แขนหน้าแล้วก็ได้ลูกหนูลูกหนูคือกล้ามนะทุกคนใช่แขนหน้าก็ตรงบริเวณแขนนะครับผมแล้วก็ลูกหนูเราทำไงเอ่ยเราต้องคลิกเหรออันนี้คืออะไรโหลดอัตโนมัติ อันนี้คืออะไรเอ่ยเรา auto ไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราสายฟรีเอ้ยแล้วพลังงานมันลดด้วยว่ะทุกคนตรวจฟ้าฟ้าลดลงเยอะมากนะเนี่ยโอเคเรากำลังได้กล้ามได้อะไรเข้ามาใหม่เล่นแขนเยอะๆไปก่อนนะทุกคนขออนุญาตใช้สองนิ้วในการกดนะครับถ้ามี macro น่าจะดีนะทุกคนเออจะเป็นลมหรือเปล่าเนี่ยพอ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 เดี๋ยวมันเป็นลมนี่คืออะไรวะลดน้ำหนักอ๋อโหลดอัตโนมัติอ๋อโอเคให้น้ำหนักโหลดอัตโนมัติพลังงานเต็มเราก็ยกไปเรื่อยๆนะครับผมปกติถ้าสามจุดหก สามจุดหกอ๋อแล้วทำไมคนข้างหน้าเราเขาแบบเอาเรื่องจังวะตอนนี้น้ำหนักเรายกอยู่ที่สองกิโลกรัมนะทุกคนตอนนี้โอ้เห็นปะจุดฟ้าๆเนี่ยมันสร้างแขนอะแขนบริเวณส่วนหน้าแขนมาทุกคนใส่ไปใส่ไปอย่าเพิ่งเหนื่อยลูกพ่ออย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วรอรอรอหายเหนื่อยเร็วมากอ่ะถือว่าร่างกายนี่สุดยอด <laughs> ขู่แล้วใครยกแบบดึงข้อมานั่นน่ะดูดิไอ้นี่เต็มเลยอ่ะโอ้เขาไปได้ไงวะเนี่ยตอนนี้เรายกได้หกกิโลแล้วทุกคนตอนนี้พลังงานเรามาแล้วเราไม่เหนื่อยเว้ยตอนนี้เราต้องยกรัวๆเว้ยขออนุญาตกดแรงๆนะครับผมเฮ้ย ไม่หายเหนื่อยเลย quest มา quest มา รับรางวัลโอเครับแล้ว รับแล้วเดี๋ยวพี่ต่อพี่ใส่โหหกกิโลว่ะ แขนใหญ่กว่าตัวแล้วพุงเริ่มหายแล้วทุกคนตอนนี้เรายกอยู่ที่สิบสี่กิโลนะครับผมยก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 โอ้โหแล้วดูดิแขนยังใหญ่อ่ะเดี๋ยวเอาให้หายเอาให้เหนื่อยรอบนี้แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนอันแขนฉันยังใหญ่อ่ะแขนฉันยังใหญ่อ่ะ เออคนดูแขนมันใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง quest ก่อนนะทุกคนโอเคคุณให้ผมทำอะไรอีกหรือเปล่าโอเคเขาให้ผมไปที่ร้านค้านะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมซื้ออะไรนะตอนนี้น้ำยาเราเหลืออยู่สองนาทีผมว่าเราต้องใช้น้ำยาให้คุ้มนะทุกคนช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วผมต้องไปทำอะไรต่อคุณมี quest อะไรให้ผมทำหรือเปล่าคุณอ้าวคุณให้ผมทำอะไรเอ่ยอยากเล่นตรงนี้ว่ะทุกคน six pack ว่ะลดน้ำหนักอัตโนมัติก่อน อยากเล่น six pack อันนี้คือได้ซิกแพคแบบเต็มๆเลยนะทุกคนอ๋อซิกแพคเริ่มขึ้นละขออนุญาตกดรัวๆนะครับผมจังหวะนี้แล้วคนข้างๆนี่เขาก็ยกแบบยกไม่หยุดเลยนะเนี่ยน้ำหนักเนี่ยโอ้เร็วมากตอนนี้เราลองใส่น้ำหนักอัตโนมัติดูนี่ตอนนี้เราสองกิโลนะครับผมเราก็เล่นกล้ามหน้าท้องไปด้วยนะทุกคนเล่นซิกแพคโอเคแล้วพลังงานเรามาพอดีเราไม่เหนื่อยนะครับผมตอนนี้ไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย quest เราก็คือให้เราออกกำลังกายไปถึงอ่า สามร้อยสามร้อยคลิกนะทุกคนใช่หรือเปล่าโอ้ยมันเร็วเกินว่ะใส่น้ำหนักเข้าไปอีกอันนี้น้ำหนักเราอยู่ที่หกกิโลนะครับผมหกกิโลนะตอนนี้แล้วซิกแพคขึ้นมาเป็นมัดเป็นมัดเลยครับจังหวะนี้เราถือว่าสุดยอดเอ้ยทำไมตรงนั้นเขามีเงาดำๆด้วยอะเล่นกล้ามหน้าท้องเยอะๆเว้ยเราก็ไปเล่นอย่างอื่นเว้ยโอเคน้ำหนักตอนนี้สิบสี่กิโลครับผมใส่ไปเยอะๆลูกพ่อร่างบึกอะบึกโอ้ยเหนื่อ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 ยรอก่อนรอก่อนเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยตอนนี้ขันโรงเรียนเอ้ยยังตอนนี้เรายังไม่พร้อมเข้านะครับผมเราต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวหายเหนื่อยรอบนี้แล้วน่าจะได้สามร้อยพอดีเก็บอันนี้ถึงสามร้อยแล้วเราก็ไปส่ง quest กันทุกคนแล้วก็รับ quest ใหม่มาแล้วครับผมดูกล้ามแล้วเอ้ยมันได้กล้ามต้นขาด้วยทุกคน quest เรียบร้อยนะครับผม โอเครับ quest แล้วก็ปุ๊บปุ๊บตอนนี้พลังงานมาขออีกนิดนึงโหลดปุ๊บใส่น้ำหนักสามสิบกิโลเอาดิ ยกได้สามสิบกิโลอ่ะตอนนี้ขออนุญาตหน่อย ขออนุญาตขออนุญาตปุ๊บไอ้หลอดสีแดงเต็มไงอ๋อหลอดสีแดงเต็มแล้วมันจะขึ้นมีแบบพลังแบบมีแรงขึ้นขึ้นมานะทุกคนแล้วเราก็มาส่ง quest กันนะครับผมอะไรก็ไม่รู้คุณจะให้ผมทำอะไรอีกเอ่ยแล้วก็ให้ผมทำอะไรเอ่ย ผมกินแล้วนะครับผมคุณก็ให้ผมทำอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไรน่องเล่นน่องไว้เล่นน่องเล่นน่องย่อแล้วมันไม่หนักตัวเหรอวะเนี่ยไอ้ทุกคนดูดิตัวอย่างใหญ่แต่ขายังไม่ได้ออกแรงเลยทุกคนว่าไงครับผมนายนายกล้ามนายใหญ่เกินแล้วนะกล้ามนายอ่ะใส่น้ำหนักดีเฮ้ยตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ป่ะเอาดิเอาเยอะๆใส่เยอะๆใส่เยอะๆเหนื่อยอ๋อใส่น้ำหนักเพิ่มยังใส่ไม่ได้เรายกได้แค่แค่เนี้ยแค่ไม้แค่นี้หนึ่งกิโลแล้วอ่ะ <laughs> เหล็กไอ้นี่ไม่ใช่ไม้ดิเหล็กไอ้นี่หนักหนึ่งกิโลทุกคนเดี๋ยวรอมันหายเหนื่อยโอเคหายเหนื่อยแล้วเราก็ใส่ต่อยังใส่เพิ่มไม่ได้นะครับผมนี่เขาหนักร่างกายตัวเองมาก ได้น่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ขาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนส่วนมากจะเป็นน่องนะครับผมโอเคพักก่อนแล้วเราก็ใส่โอเค เพิ่มมาอีกหนึ่งกิโลนะครับผมแต่ว่ามันเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอะทุกคนเล่นไอเนี่ยวิว่าไงครับพี่อุ้ยทำไมขาวจังวะกางเกงเรากางเกงแดงเป็นแบบอุ้ยตูด <laughs> กล้ามตูดคือแบบสุดยอดมากอะแล้วก็ยกต่อครับผมหนักอะดีเออเล่นขาน่าจะเล่นยากนะทุกคนเพราะว่ามันหนักนะครับผมนี่มันเล่นยากจริงแล้วเนี่ยอ่าไปหลังไปหลังแล้วกันโอเคให้มันเหนื่อยแบบหอบแล้ว quest เขาให้ทำอะไรปะวันนี้เราไม่มุ่งทำ quest นะทุกคนเรามุ่งแบบออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้ใส่กิโลไปอีกกี่กิโลวะตอนนี้คือแบบตอนนี้เรามีตังค์อยู่ห้าร้อยนะทุกคนเราจะซื้ออะไรมากินใส่ได้ปะใส่ไม่ได้อะเล่นขาเป็นอะไรที่เล่นยากมากเหรอเล่นขาเป็นอะไรที่เล่นยากมากเหรอทำไมมันแบบมันเหนื่อยเร็วแล้วมันได้แบบทีละน้อยน้อยไปวะใส่ได้หรือยังอะ เดี๋ยวกูไปเล่นอย่างอื่นแล้วนะมึงไม่เล่นขาแค่สองกิโลกรัมเนี่ยรออีกนิดนึงทุกคนแบกไว้แบกถ้าแบกแบบนี้คือแบบหนักมากนะทุกคนแบบจะได้แบบหน้าอกเต็มๆนะถ้าแบกค้างไว้นะเดี๋ยวเรายกต่อเออ เราต้องเล่นขาเยอะๆหน่อยเว้ยเองอย่าเพิ่งเหนื่อยไอ้หนุ่มเชื่อพี่เองสู้ต่อไปเพื่อให้เองไม่ได้โดนแกล้งในโรงเรียนนะเว้ยแต่มันยังใส่เพิ่มไม่ได้ทุกคนอยากใส่แบบสี่กิโลอ่ะเล่นโอ้ ทุกคนดูกล้ามด้านหลังครับแบบกล้ามใหญ่มากเหลือแค่กล้ามหน้าอกที่เรายังไม่ได้เล่นนะทุกคนตอนนี้กล้ามหน้าอกอ่ะอันนี้เล่นแล้วได้อะไรวะทุกคนเดี๋ยวเราต้องเขาก็ได้เหมือนเราดีกว่าเขาก็ย่ออึ๊บย่ออึ๊บย่ออึ๊บอยู่เนี่ยเขาดูเหมือนว่าเขาจะหนักกว่าเรานะทุกคนเองไม่เหนื่อยเองไม่เหนื่อยเองต้องยกรัวๆรู้พ่อขอให้เองไม่เหนื่อยเองไม่เหนื่อยเองไม่เหนื่อยท่องไว้ท่องไว้ว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเข้าไปเอออีกสิบสามวิจะเริ่มการแข่งขันของโรงเรียนเหรอแล้วมันต้องได้แข่งอะไรกันนะอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันได้แข่งอะไรอ่ะคือมันแข่งอะไรอ่ะมีแข่งกันอยู่สองคนนะเอาไปเด็กกันเนี่ยโรงเรียนกำลังจะเริ่มเอาโอเคพื้นที่อ๋อ ซูโม่หรือเปล่ารอบที่หนึ่งกำลังเริ่มสามสองหนึ่งอ๋อกด spacebar ทุกคนเสียง spacebar จะลั่นหน่อยนะครับเสียง spacebar ลั่นหน่อยนะ รอบที่สองกำลังจะเริ่มก็ว่าอยู่กดอะไรกด spacebar ทุกคนขออนุญาตขออภัยเสียงดังนะ ขอไม่ทันผมหรอก ทำไมผมไม่ขึ้นเลยวะคือการเบ่งกล้ามมาทุกคนเดี๋ยวกดอีกรอบนี้ สามสองหนึ่งไปรอเลยเอาดิแขนพี่จะล็อกแล้วน้องไม่ใช่นิ้วล็อกนะแขนวันนี้เสียงดัง โอ้ my god ไอโอ้เราแพ้คะแนนเราแปดจุด โอ้ my god เราสู้ยังไงวะเมื่อกี้เราต้องสู้ยังไงวะทุกคนผมสู้ไม่เป็นวะท้อแท้วะรับ quest ก่อนดีกว่าแท้กับชีวิตวะไม่รู้ว่ามึงให้ทำอะไรอ่ะกูขอออกกำลังกายขาก่อนแล้วกัน body โอ้โห ขออนุญาตออกกำลังกายขานะครับผมแค่สีเขียวแค่อันเดียวเองหนักมากเดี๋ยวผมต้องไปเล่นกล้ามหน้าอกด้วยนะทุกคนกล้ามหน้าอกนี้ก็คือสำคัญมากนะเฮ้ยเหนื่อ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 ยเดี๋ยวเราลองไปเล่นกล้ามหน้าอกตัวนี้ระหว่างรอเหนื่อยนะทุกคนแล้วเราก็ได้แบบเล่นอ่าแต่แท่งเหล็กอีกแล้วนะทุกคนทำไมตอนนี้เราเหนื่อยแบบเหนื่อยง่ายวะหรือว่าเราต้องไปกินช็อกโกแลตวะทุกช็อกโกแลตเออเดี๋ยวเราต้องไปซื้อช็อกโกแลตก่อนนะว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตมันค่อยเหนื่อยยากหน่อยนะครับเอ้ยไม่ใช่เหนื่อยยากดิแบบมันรีแบบรีเร็วอะทุกคนกินช็อกโกแลตมาแล้วไหนลองเล่นดิอันนี้จะได้หน้าอกนะทุกคนยอดอะเราต้องซื้อช็อกโกแลตเยอะๆนะทุกคนโอ้แล้วนิ้วจะล็อกแล้วจังหวะนี้ได้ทิปคือได้ไอ้หลังแขนแล้วก็ได้ไหล่นะทุกคนแล้วก็จะได้หน้าอกหน้าอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้หลังแขนอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็รีเออนี่นี่นี่มันรีเร็วนะทุกคนถ้าเป็นช็อกโกแลตอะเป๊ะขนาดนั้นหรอกพี่เล่นแค่นิดๆหน่อยๆพอทุกคนเห็นตรงหน้าอกปะเป็นจุดเล็กๆอะกำลังขึ้นมาเราต้องสู้ต่อไปแม้ว่าเราจะเหนื่อยเรานึกถึงหน้าคนที่เหยียดเราเข้าไว้ล้อเลียนเราเข้าไว้ต้องนึกถึงหน้าเขาเข้าไว้นะทุกคนโอเคได้สองกิโลแล้วนะครับผมตอนนี้คุณอาจจะไม่เป๊ะเอ้ยแล้วตามหายไปไหนวะทำไมเห็นแต่ผมเออว่ะงงเหมือนกันว่ะฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออน่าสนใจว่ะไม่ไม่ไม่โรงเรียนแล้วไม่เข้าฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไอ้น้ำเป๊ปซี่ขวดละร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเลยนะเว้ยแพงนะผมบอกเลย กล้ามหน้าอกกำลังขึ้นเว้ย กำลังขึ้นกำลังขึ้นเราต้องคลิกรัวๆซึ่งแบบนี้ผมมองว่ามันอาจจะดูสนุกตรงไหนผมก็ไม่รู้นะทุกคนใช่ผมมาเล่นตาม กระแสเขาไปก่อนนะครับผม แล้วมึงยกแบบยกเยอะเกินแล้วกูมึงเข้ามาท้อแท้ว่ะทุกคน คือมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเออกดเข้าไปใหม่ดิ ผมลืมกดแบบเมื่อกี้วิ่งไปกดกดเออ วิ่งเพิ่มพลังงาน energy กูแล้วรอบนี้แหละกูต้องไปให้สุดให้ได้ห้านาทีทับวินาทีเฮ้ยแล้วมันเพิ่มเยอะอยู่นะ energy อ่ะเพิ่มทีละ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง อ่ะเอาไปเยอะๆเลยเว้ยเอาไปสักสองร้อยที่สองร้อยมันจะพอหรือเปล่าวะเฮ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยดิหนุ่มเดี๋ยวมันจะตกอีกอย่าอย่าอย่าเชื่อพี่เองเชื่อพี่กดหยุดโอเครอเขาหายเหนื่อยก่อนทุกคน แล้วเราก็ต้องรอเขารีให้เต็มแล้วเราก็เดินเครื่องต่อนะครับผมตอนนี้เราเดินเครื่องต่อเดินเครื่องต่อเดินเครื่องต่อน่าจะเกินสองร้อยน่าจะสองร้อยนิดๆหรือเปล่าวะ ไม่ใช่น่าจะใช่แหละทุกคน ลองเดินเครื่องแรงๆดิ ปิ้ง ปิ้ง <laughs> เดินเครื่องแรงที่เราเราทันนะเนี่ยแบบนี้เราก็เดินขึ้นไปอีกสิบห้านาทีทับวิเออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเรียนเพิ่มอะไรบ้างเอ่ยฟื้นฟูสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเอาแค่นี้ไปก่อนก็ได้อะก็ฟัวฟัวเดี๋ยวเรากินแล้วก็เราก็มาวิ่งต่อนะทุกคนเราจะออกมาวิ่งนะแฮมทาโร่มาในเมื่อมันฟื้นฟูมาแล้วเดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วให้เต็มที่นะครับผม ว้ากูตก โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแมปนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมผมว่ามันสนุกอยู่นะทุกคนแต่มันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรให้ทำมากมายแต่ผมว่าสนุกนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย